ในทีมงานของพี่ตู่เนี่ยนะครับแม้แต่ข้างหน้าคน
ครับ
ที่ดูแลติดตามกันอยู่เนี่ยหลายท่านผมก็รู้จักนะครับมักคุ้นกันดีนะฮะมันก็มีภาวะแบบนี้อยู่นะครับ
ครับ ครับ นิสัยจริงๆคุณยใสเนี่ยที่เราไม่ได้เห็นในทีวีเนี่ยเป็นคนยังไงเท่าที่พี่ตู่สัมผัสมา
ก็เป็นคนอัธยาศัยไมตรีดี
ครับ
นะครับก็มีความห่วงใยในบรรดาเพื่อนฝูง
ครับ
นะครับและก็เป็นคนที่มีมิตรภาพและที่สำคัญก็เป็นคนช่างคิด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เป็นคนหนุ่ม
ครับ
นะครับที่ยังมีอนาคตที่จะเดินไปข้างหน้ามากมายนะครับเพราะฉะนั้นในหลายๆแง่มุมเขาก็ครบเครื่องอยู่ในตัวเขาเอง
ครับเอาละฮะชมกันไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมขอถามตรงๆนิดนึงแล้วกัน อาจจะไม่ต้องเป็นเรื่องการเมืองก็ได้มีอะไรในตัวคุณยะใสที่พี่ตู่กลัวไหมมีไหม
ครับ คือไม่รู้จะกลัวเรื่องอะไรเพราะเห็นกันมาหมดแล้ว ก็คือหมายความว่าใน
ในห้องน้ำก็เห็นมาหมดแล้วเหรอครับ
คือ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่หมายความว่า
เห็นชีวิตเข้ามาหมดแล้ว
ในช่วง ก็เกือบ20 ปีเนี่ยนะครับ
ครับ
คือเราได้เห็นในช่วงทุกข์ยากในช่วงที่มีความสุข
ครับ ครับ
ในช่วงของการต่อสู้
ครับ
เพราะฉะนั้นสองคนเนี่ยจะไม่มีอะไรที่มันเป็นความลับที่ไม่เคยเห็นกัน
ครับคุณยะใสเห็นด้วยเหมือนกันไหมครับมีอะไรที่น่ากลัวคุณตู่ไหม
นะครับ
คือเฉพาะที่เป็นงานเป็นหน้าที่ในฐานะแกนนำมวลชนเนี่ยนะครับเราต่างก็ต้องรักษา ความลับภายในขององค์กรไม่เคยมีการแทรกแซงหรือล้วงความลับอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับทั้งพี่น้องเสื้อแดงเสื้อเหลืองนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ผมเองถ้าผมกังวลพี่ตู่เนี่ยก็กังวลในช่วงที่ มีการชุมนุมที่ราชประสงค์นะครับช่วงนั้นมันมีข่าวเรื่อง โอกาสที่ม็อบทั้งสองฝ่ายจะปะทะกัน
ครับ
ทั้งส่วนที่ราชประสงค์กับส่วนที่ไม่เห็นด้วยนะครับ ตอนนั้นยังไม่เคลื่อนพระราชประสงค์อยู่ผ่านฟ้า มันมีครั้งหนึ่งที่พี่ตู่สัมภาษณ์แล้วก็พูดถึงผมว่า ผมตอนนั้นเป็นผู้ประสานงานพันธมิตรอยู่พี่ตู่พูดว่า
ครับ
น้องสุริยะใสเนี่ยในฐานะรู้จักมักคุ้นกันเนี่ยจะเอายังไง
ครับ
จะเคลื่อนไหวกันแบบนี้จะต้องการให้มวลชนเผชิญหน้ากันเนี่ย นะฮะผมเอง ตอนนั้นผมก็ไม่ได้โทรหาคุณจตุพร
ครับไม่อยากโทรหา
แต่โทรหาไม่ได้โทรหาแต่โทรหานักข่าวท่านหนึ่งไม่ระบุแล้วกันนะว่าสังกัดไหนว่าบอกพี่ตู่ด้วย
ครับ ครับ
นั่นเป็นสิ่งที่ผมกลัวที่สุดจากพี่ด้วย
ครับ
แล้วพี่ไม่ต้องกลัวจากผมไม่มีทางที่ผมจะไปยุให้พี่น้องสองสีเนี่ยต้องห้ามหันกัน
ครับ
นะครับผมเรียนว่าขัดแย้งกันไปเถียงกันไปแต่อย่ายกพวกตีกัน
ครับ สารมาถึงพี่ตู่ไหม
ก็มาบอกกันอยู่ครับคือพวกผมเนี่ยนะครับก็มีความเห็นว่า
ครับ
คือเราเนี่ยในสังคมประชาธิปไตยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศใดๆก็ตามเรามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้
ครับ
คือประชาธิปไตยต้องมีความเห็นที่แตกต่างกันนะ
ครับ
แต่ความแตกต่างก็คือความงดงามเป็นความสวยงามและก็ต้องอยู่กับความแตกต่างกันให้ได้นะครับความแตกต่างไม่จำเป็นจะต้องห้ำหั่นกัน
ครับ ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องทำร้ายกัน
ครับ
นี่หลักๆเนี่ยเป็นหลักตรงที่
คุณผู้ชมก็เดี๋ยวก่อนพักกันแป๊บนึงดีกว่านะช่วงหน้าเรามา ขอได้ใช้คำนี้ลากหมัดกันหน่อยดีกว่าแบบซอฟๆเบาๆนะคุณผู้ชมครับกับข่าวจริงหรือไม่ที่คุณจตุพรกำลังจะเป็นว่าที่รัฐมนตรีและสองแกนนำเพื่อนสนิทต่างขั้วจะแนะนำพี่น้องชาวไทยว่าควรใช้ชีวิตในปี 2555 อย่างไรงานนี้เราไม่ต้องพึ่งหมอดูแล้วล่ะครับพึ่งสองท่านนี้เราจะรู้ทิศทางของการเมืองในปีนี้อย่างแน่นอนพักกันแป๊บนึงครับ
พูดชัดเจนไปแล้วว่า
ครับ
คือถ้าบ้านเมืองมันเป็นประชาธิปไตย
ครับ
ไม่มีการรัฐประหารกันอีก คือถ้ามีการรัฐประหารกันอีกเนี่ยผมก็รับประกันไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทย
ครับ
เพราะประเทศไทยประชาชนเขาเดินทางมาไกลมาก
ครับ
แล้วเขาก็ไม่ยอมให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในประเทศนี้อีก
ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องราชประสงค์
ครับ
นะครับหรือว่าเรื่องสถานที่ใดๆก็ตาม
ครับ
แต่เป็นเรื่องหลักของประชาธิปไตย
ครับ
ที่ประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่เขาเทเสียงให้